สวัสดีค่ะพบกับเซลต้าอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาลูกค้ามาดูรถกระบะตู้ทึบแบรนด์โตโยต้ากันบ้างค่ะ ตัวนี้ราคาเบาๆค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็น TOYOTA REVO นะคะ สองจุดสี่ เจ นะคะ ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้า ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดค่ะ สี่แสนเก้าพัน บาทค่ะ พร้อมกับชุดแต่งนะคะ แม็กแบบนี้เลยนะคะ นี่ ซี อี นี่ ตัวนี้เป็นหน้าดำนะคะ หล่อเลย ทะเบียนสวยมากค่ะ ลูกค้า เป็นตู้ใหม่ด้วยนะคะ นี่ ตาไฟใหม่เลยสวยมากๆค่ะ ลูกค้ารถสภาพบอกได้เลยว่าสมบูรณ์มากๆ พร้อมวิ่งงาน นะคะ ใครอยากจะเข้ามาดูรถก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ค่ะ ร้านอยู่กรุงเทพหนองจอกนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ หรือถ้าเกิดลูกค้าท่านใดไม่สะดวกจะเข้ามาดูรถนะคะ ก็สามารถนะคะ แอดไลน์นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลย นะคะ ลูกค้าเรามีบริการไฟแนนซ์ให้ฟรีด้วยนะคะ ต่างจังหวัดเนาะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถ หกพัน บาท นี่ค่ะ สีเดิมๆเลย นะคะ บอกได้เลยว่า เหมือนได้ป้ายแดงค่ะ ลูกค้านี่เหมือนได้ป้ายแดงเลยนะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถ เข้ามาชมรถได้เลย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวแมนนวลเนาะ อย่างที่บอกค่ะ สภาพภายในใหม่มากลูกค้า นี่เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ ลูกค้า ดูใหม่ นี่ไมล์แสนสองค่ะ ไมล์แท้นะคะ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม บลูทูธได้นะคะ ลูกค้า เกียร์แมนนวลนะคะ ตัวนี้จะเป็นแค่ห้าเกียร์นะคะ แอร์นะคะ เบรกมือนะคะ ตัวนี้ไม่มีที่พัก มีพักแขนเนาะ นะคะ นั่งได้นะคะ สามคนนะคะ เดี๋ยวพวกเอ่อ อุปกรณ์แม่ลงแม่แรงเนี่ยเราใส่ให้อีกทีหนึ่งค่ะลูกค้า รีโวนะคะ บอกเลยว่าอดทนมาก ใช้งานได้ดีมากค่ะลูกค้า พร้อมลงทะเบียนเชิงพาณิชย์ใบวิศวะนะคะ ถ้าเกิดมีการเสริมแหนบเนี่ยให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยคือลูกค้าพร้อมวิ่งงานได้เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากในการออกรถนะคะ ลูกค้า ถ้าเกิดลูกค้าสนใจก็สามารถแอดไลน์เซลต้าตามเบอร์โทรหน้าจอไว้เลยค่ะอ่ะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็น TOYOTA REVO สองจุดสี่ เจ นะคะ เกียร์แมนนวลนะคะ ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถ หกพัน บาทค่ะ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆ แปดพัน ต้นๆ ค่ะ ลูกค้า ลูกค้าประวัติดีมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ ใครสนใจรถวิ่งงานก็อย่าลืมติดต่อเซลต้ามานะคะ ได้รถใช้งานกันแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ